รถเก๋งที่ควรซื้อให้ภรรยาขับ ราคาที่ แปดถึงเก้า หมื่นณปัจจุบันน่าเล่นหลายตัวมีรุ่นไหนบ้างวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมการเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูรถเก๋งที่ราคาที่ประมาณสัก แปดถึงเก้า หมื่นบาท มีตัวน่าเล่นหลายตัวมากๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกงี้นะฮะว่าควรจะซื้อให้ครอบครัวได้ขับ ยกตัวอย่างเช่นซื้อให้ภรรยาขับนะฮะ รถราคาถูกซื้อด้วยเงินสดคุ้มค่าจริงๆนะครับส่วนสำหรับแหล่งที่ซื้อนะครับ ก็แนะนำว่าประมูลที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหาซื้อทั่วไปตามท้องตลาดนะฮะราคาก็ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่ คือณปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยปรับลดลงอย่างมากนะครับ มีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับพามาเริ่มต้นดูจากรุ่นแรกที่พามาดูนี้ก็คือ Toyota Vios โฉมเห็บหมา เป็นประมาณปี สองพันแปด นะครับ จนถึงประมาณปี สองพันสิบ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว Vios เห็บหมาโฉมแรกนะครับ รูปร่างหน้าตาเนี่ยดูเท่ดูดีแบบมากๆเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทำไมชื่อถึงออกมาแปลกๆอย่างนี้นะครับแต่ว่าเรื่องของออปชันนะครับ เรื่องของการขับการขี่ เรื่องของเครื่องต่างๆเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะครับการซิ่งแนะนำเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับ ณ ปัจจุบันนะ Vios เห็บหมาเนี่ยรูปร่างหน้าตาดูดีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับ ก็คือ Honda City โฉม แซด เอ็กซ์ Honda City โฉม แซด เอ็กซ์ นะครับ ปี สองพันหก ถึงปี สองพันแปด นะครับ ตัวรูปร่างหน้าตาเนี่ยดูโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับ ก็จะเป็นตัวที่สองนะฮะ ต่อจากตัวแมงสาบ ใช้ได้หลายอย่างคล้ายๆกันนะครับเหมือนกันเลยนะฮะ ตัวเครื่องตัวอะไรต่างๆนะคล้ายๆกันเลย แต่ว่าตัวนี้นะครับ ก็จะมีการปรับหน้าปรับอะไรใหม่นะฮะ ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นอ่า Honda City แซด เอ็กซ์ เนี่ยการซิ่งเคยใช้นะครับ ถือว่าเป็นรถที่ขับดีแบบมากๆเลยนะครับ บางคันนะครับ ด้วยเครื่องเป็น วีเทค เลยเนี่ย ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจที่สุดรุ่นหนึ่งเลยนะครับอ่าทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับ ก็เป็น Honda Jazz Honda Jazz วีเทค Honda Jazz วีเทค ตัวแรกนะครับ อยู่ที่ปีประมาณ สองพันห้า ถึงปี สองพันเจ็ดอ่า Honda Jazz ตัวแรกนะครับ ก็จะมีอยู่อ่าถ้าเกิดหลักๆนะ การซิ่งขออนุญาตแยกเป็นสองตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็น Honda Jazz ไอ ดี เอส ไอ นะฮะ อันนี้คือตัวแรกๆเลยนะครับ รูปร่างหน้าตานี่ออกมาก็จะดูแบบมาไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เครื่องก็จะเป็น ไอ ดี เอส ไอ นะฮะ แต่จริงๆก็มี วีเทค ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้ไอตัวที่เราแนะนำนะฮะ อยู่ที่ แปดเก้า หมื่นนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็เอาตัว วีเทค ไปเลยนะครับ ประมาณปี สองพันห้า ถึงปี สองพันเจ็ด ตัวนี้เครื่องส่วนใหญ่ก็จะเป็น วีเทค แล้วนะครับอ่าแล้วก็มีทางด้านของตัวไฟท้ายนะที่เป็น แอล อี ดี ทับทิม โอ้โห ดูสวยงามมากๆเลยนะครับ ตัวตกแต่งกระจังหน้าตัวอะไรต่างๆมาให้เนี่ยถือว่าดูดีนะครับสำหรับแจ๊สตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อไปขับนะก็จริงแนะนำเลยนะครับ ว่ารถเนี่ยขับดี ภายในก็ถือว่ากว้างนะครับ เครื่องนี่ถือว่าแรงแบบน่าดูเลยนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับ รุ่นถัดมาก็คือ Mazda สอง Mazda สอง Elegance Mazda สอง Elegant นะครับปีประมาณปี สองพันสิบ ขึ้นไปนะครับหรือว่าเรียกว่า Mazda สอง ตัวแรกเลยก็ได้นะครับตัว Mazda สองเนี่ยตัวแรกนะครับจริงๆแล้วตามชื่อนะเขาจะไม่ใช่ Elegant นะครับตัว Elegant เนี่ยก็จะเป็นตัวปีถัดไปนะฮะแต่กระซิ่งขออนุญาตเรียกรวมๆเลยแล้วกันนะฮะว่าเป็น Elegant ไปเลยนะครับ Mazda สองณปัจจุบันนะครับราคาเนี่ยถือว่าปรับลดลงเยอะน่าดูนะฮะเพราะว่าปีอายุอานามเขาเนี่ยโอ้โหสิบกว่าปีแล้วนะครับแต่ว่ารถเนี่ยยังดูใหม่ดูดีอยู่เลยนะครับตัว Mazda สองนะครับก็จะมีสองตัวถังด้วยนะครับเป็นตัวแฮชแบ็กนะครับตัวแฮชแบ็กก็คือตัวห้าประตูนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นซีดานนะครับซีดานก็เป็นสี่ประตูถ้าใครชอบแบบไหนนะครับราคาณปัจจุบันไม่เกินแสนมีให้เล่นแล้วนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับก็เป็น Nissan March Nissan March นะฮะโอ้โหตัวนี้เป็นรถ Eco Car แบบแท้ๆเลยนะครับปีประมาณปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบสี่ คือถ้าเกิดบอกว่า Eco Car ในบ้านเรานะ Nissan March เนี่ยคือตัวแรกเลยนะฮะคือรุ่นแรกในประเทศไทยเลยนะครับแต่ณปัจจุบันนะฮะ Nissan March เนี่ยไม่มีแล้วนะครับในประเทศไทยก็คืออทำรุ่นอื่นแทนก็คือ Almera มาแทนนะฮะ Nissan March ก็เลิกผลิตแล้วนะฮะแต่ก็อาจจะมีจำหน่ายบ้างนะครับในหลายโชว์รูมแต่พอมาดูเป็นมือสองนะฮะ Nissan March ยังพอมีอยู่นะครับราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่เป็นอาจจะเป็นเกียร์ธรรมดานะฮะหรือว่าเกียร์ออโต้อาจจะไม่ค่อยสวยมากอะไรประมาณเนี้ยแปดเก้าหมื่นเนี่ยสามารถมีให้เล่นแล้วนะครับและก็เป็นรถที่ผ่อนได้ด้วยนะงวดนี้ถือว่าถูกน่าดูเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาก็คือยาริส ยาริสตัวแรกนะครับยาริสตัวแรกอยู่ที่ประมาณปี สองพันเจ็ด ถึงปี สองพันแปด อ่าโตโยต้ายาริสนะครับโอ้โหตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าดูดีมากๆนะครับเป็นแฮชแบ็กเป็นห้าประตูนะครับใช้เครื่องเดียวกันกับตัว Vios เห็บหมาเลยนะครับเป็น หนึ่ง เอ็น แซด อ่ารถนี่ขับดีนะฮะการซิ่งบอกเลยว่าขับดีแบบใช้ได้เลยนะครับแต่ด้วยอายุอานามของเขาณปัจจุบันนะฮะโอ้โหอายุสิบกว่าปีเข้าไปแล้วนะฮะราคาก็เลยปรับลงมาบางคันนะฮะ แปดเก้าหมื่นเนี่ยมีหาได้ทั่วไปแล้วนะครับโตโยต้ายาริสเนี่ยก็เป็นอย่างที่แจ้งนะครับเป็นแฮชแบ็กนะครับเป็นห้าประตูตัวรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็จะดูกระทัดรัดกว่า Vios นะครับแต่ว่าขับดีนะฮะภายในเนี่ยถือว่ากว้างมากๆเลยอ่ะทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาก็คือมิลาด มิลาดนะครับเป็นมิลาดตัวแรกนะครับตัวนี้ก็คือเป็นอีโคคาร์นะฮะถ้าเกิดนับนะก็เป็นอีโคคาร์ตัวที่สองนะครับต่อจากนิสสันมาร์ชนะฮะในตลาดประเทศไทยเราเนี่ยมิลาดเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นรถที่เล็กแบบเล็กมากๆเลยนะฮะตอนเปิดตัวนี่สามแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับตอนเป็นรถป้ายแดงนะครับตอนนั้นก็จะมีโครงการรถคันแรกนะครับมิลาดเนี่ยถือว่าขายดีเลยนะครับณปัจจุบันนะมิลาดบางตัวนะครับอาจจะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะหรือว่าเกียร์ธรรมดาถ้าดูว่าไม่ค่อยสวยมากสักเท่าไหร่นะฮะแปดเก้าหมื่นเนี่ยเริ่มมีแล้วนะครับแต่ว่ารถเนี่ยประมาณนี้นะถ้าเกิดขยับขึ้นไปแสนกว่าบาทนี้ได้คันสวยเลยว่าอย่างนั้นนะครับมิลาดนี่ก็ยังเป็นรถที่การซิ่งแนะนำอยู่นะฮะรถอีโคคาร์ญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าขับดีนะฮะปัญหาจุกจิกแทบไม่มีเลยแต่ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาก็คือ Chevrolet Sonic เชฟโรเลตโซนิกนะครับเป็นยี่ห้อนะฮะของทางด้านของเชฟโรเลตที่เลิกผลิตและจัดจำหน่ายในตลาดประเทศไทยเราไปแล้วนะฮะแต่ว่าราคาเนี่ยโอ้โหณปัจจุบันเนี่ยร่วงเหวเลยนะฮะแต่รถเนี่ยถือว่าใช้ได้นะถ้าไปเจอคันดีๆที่สวยเนี่ยการซิ่งยังมองว่าน่าสนใจอยู่นะครับเชฟโรเลตโซนิกเนี่ยรูปร่างหน้าตานะฮะดูดีดูเท่มากๆนะครับใครไปเอาไปใส่แม็กใส่อะไรเนี่ยดูดีขึ้นอย่างมากแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็ทางด้านของเชฟโรเลตโซนิกเขาจะมีสองตัวถังนะครับก็จะเป็นตัวถังที่เป็นแฮชแบ็กนะฮะเป็นห้าประตูแล้วก็เป็นซีดานเป็นสี่ประตูนะครับใครชอบแบบไหนไปลองขับดูนะครับอ่ะทีนี้มาดูรุ่นสุดท้ายที่พามาดูนี้นะฮะก็คือ Ford Fiesta Ford Fiesta นะฮะณปัจจุบันนะครับราคาเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหลงไปเยอะน่าดูเลยนะครับเพราะด้วยอายุอานามด้วยและด้วยของรถด้วยของอะไรต่างๆนะครับแต่ว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยถือว่าดูดีดูใช้ได้เลยนะฮะถ้าใครชอบนะ Ford Fiesta เนี่ยการซิ่งยังแนะนำอยู่นะครับว่าถือว่าเป็นรถที่ดูดีนะครับแต่ก็อาจจะมีเตือนเล็กน้อยนะครับว่าถ้าเกิดไปเจอคันที่พังๆนะครับคันที่ต้องได้ซ่อมนะการซิ่งไม่แนะนำให้เล่นนะครับเพราะรถอายุอานามเยอะแล้วแนะนำให้เล่นรถใหม่ๆนะครับคันที่สวยสภาพดีๆนะครับสำหรับ Ford Fiesta อ่าสำหรับนี้ก็เป็นรถเก๋งนะฮะที่ราคาที่ประมาณสัก แปดถึงเก้า หมื่นน่าเล่นหลายตัวแบบมากๆเลยนะครับการซิ่งแนะนำเลยนะแต่ละรุ่นเนี่ยขับสบายๆนะฮะซื้อเงินสดนะครับไม่ต้องผ่อนเลยก็ยังได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์รับรีไฟแนนซ์รถยนต์รับจำนำทะเบียนรถปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรีแถมบัตรกดเงินสดสมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้วรถจ๋า ดอท คอม